เอาละฮะท่านผู้ชมวอก็ รอบแปดทีมนะครับผม Ocean นะครับผมเจอกับ The Secret นะครับผมแล้วเอาก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครจะได้เข้ารอบสี่ทีมไปนะครับผมตรงนี้ วันนี้เปิดมาตรงกลางนะครับผม Ocean และ E และ W นะครับผมแล้วฝั่ง The Secret ก็ E ใส่เหมือนกันนะครับผมโดนไปหนึ่งตัวนะครับผม เดี๋ยวฝั่ง Ocean นี่บุกเข้ามาทะลวงอย่างหนักเลยนะครับผมตอนนี้ E ตายไปเป็นสิบนะครับผม Ocean ค่อนข้างที่จะมีตัวตึงๆแล้วก็ mana ที่ค่อนข้างที่จะเยอะกว่าแล้วฝั่งอพอลโลเข้าไป E หนึ่งทีสองที แล้วก็โหโดน E นะครับผมโดนคุยคุง E ไปนะฮะ จังหวะนี้ Ocean บุกเข้ามาทะลวงอย่างเต็ม speed นะครับผม ถือว่าจะจบแบบไวๆนะครับ เดี๋ยวข้างบนช่วยกัน E เรียบร้อยครับผมลูกแก้ว A แตกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ละอ่อนวิ่งเข้ามาตรงกลางแล้วเหลาไว้ก่อนแล้วโอ้โหแล้วจับยกช่วยกันเข้ามา เคลียร์ตัวลูกแก้วให้เพื่อนเล่นได้นะครับ ฝั่งอพอลโลวิ่งมาตรงกลางนะครับแล้ว E หนึ่งทีสองทีสามทีแล้วก็ไม่โอ้โห damage สุดท้ายไม่โดนแล้วโดนยกไปนะฮะ ตอนนี้ลายตานะฮะตาลายนะครับผมเพราะว่าสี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 แก๊งนะเหมือนกันนะครับสีฟ้านะฮะ แล้วทาวิทวิ่งเข้ามาตรง ตรงกลางโอ้โหกดคิวทันแล้ววิ่งล็อกหลบยังไง มาแล้วทาวิท ทาวิทน่าจะเล่นตัวอะไรวะ ลูกแก้วแตกเรียบร้อยแล้วผมลูกแก้ว B เหลือลูกแก้ว C นะครับผมแต่ว่า น่าจะเข้าไปเปิดป้อมเลยนะครับ แล้วฟอฟอฟอวิ่งเข้าไปนะผมเหลาไปก่อนนะครับแล้วก็โดนยกโอ้โหแต่ไม่ E นะครับ เหมือนเล่นขำๆหรือเปล่า อิมิลี่อยู่ข้างบนนะครับผมอิมิลี่วิ่งเข้ามานะครับ อิมิลี่จะเหมาทีเดียวแตกไปเลยหรือเปล่าเหมาคนเดียวหรือเปล่าอิมิลี่อีเข้าไปครับ เรียบร้อยโดนเตะ ไม่เห็นผมไม่เห็นฝั่ง นี้บุกเลยนะครับโอ้โห อพอลโลบอกขอ damage คนเดียวได้ไหมโอ้โหแล้วอีอีอีตามทางตามถนนไปเลยครับ แล้วเก็บเหลาเสาไปด้วยแล้วอีเข้าไปหนึ่งที สองที โอ้โห โดนเตะไปก่อนแล้วทาวิทมาทาวิทอีเข้าไปหนึ่งทีแล้วโดนโอ้โหแล้วโดนยิง ฝั่งเดอะซีเคร็ตพยายามเคลียร์ไปนะครับผม เอมิลี่มา ดับเบิลยู ใส่ หรือว่าเอมิลี่จะเอมิลี่จะหลุดหรือเปล่านะครับ อีกไปหนึ่งทีสองทีไม่โดนสามทีก็โดนเตะ ออฟฟอมานะผมตอนนี้ น่าจะจบแบบไวๆ ลดหมูสับนะครับ ดูจากข้างบนนะครับโหไม่มีไม่ได้บุกเลยนะ <laughs> ทาวิททาวิทปิดเกมเลยหรือเปล่าโอ้โหยังไม่ปิดนะฮะ แล้วละอ่อนเข้ามา E เรียบร้อยแตกนะครับผมละอ่อนปิดไปนะโอเชียนชนะได้เข้ารอบนะครับ